สวัสดีครับ ลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับ ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้ว เกษตรกรมือใหม่คือเก่าล่ะครับ ปีนี้ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาอัปเดตสถานการณ์กับแปลงข้าวโพดของลุงจงกับป้าเสริมครับ แปลงนี้อายุได้ มื้อนี้ได้ 78 79 ตีไปสัก 80 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ 80 อายุ 80 วันครับ เพราะว่ามื้ออื่นก็ครบ 80 ละ 80 วันละ กับอายุ 80 วันของข้าวโพดสายพันธุ์ NK 6848 พี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มมีใบเหลือง เริ่มมีกาบฝักสีเหลืองๆแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวไปปุ๊บไปสิเห็นเลยเนาะ เดี๋ยวเห็นสีเหลืองๆเลย เห็นกาบฝักสีเหลืองๆ เพราะว่ามันได้ 80 มื้อแล้วเนาะพี่น้อง อีกเดือนเดียวก็ลุงจงก็สิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนปล่อยๆ ท้องฟ้าครึ้มๆ ฝนปล่อยๆ ลุงจงก็เลยพาพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์นิดนึงพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เข้ามาดนแล้วเนาะ บ่ได้เข้ามาดน บ่ได้เข้ามาหลายมื้อแล้วครับ ก็เลยพามาเบิ่ง งามอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย กะส่วนมันงามเนาะ จากนี่มานี่มันกะธรรมดาแหละครับ หม่องมันเสมอ หม่องมันบ่เสมอ สิให้มันเสมอกันเป๊ะทุกต้นมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ตามนั่นแหละครับ เท่าที่ลุงจงสังเกตเบิ่งกะ ถามว่าพอใจบ่ ก็ค่อนข้างสิโอเคแน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ็ดแล้วได้ส่ำใดก็ต้องเอาส่ำนั้นล่ะ เพราะว่ามันดินฟ้าอากาศก็บ่เอื้ออำนวยช่วงเขาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปุ๋ยก็ตามพี่เลี้ยงบอก พี่เลี้ยงก็คืออาวโน่แปลงอยู่ข้างๆนี่แหละ มื้อนี้ก็เพิ่นว่าสิเกี่ยวแปลงของเพิ่นเนาะ เดี๋ยวรถเกี่ยวมา เดี๋ยวลุงจงพาไปเบิ่งรถเกี่ยวของแปลงของอาวโน่ครับ เพิ่นเป็นมืออาชีพเนาะ แต่แล้วเพิ่นก็เป็นพี่เลี้ยงให้ลุงจงกับป้าเสริมนี่แหละ ก็ต้นหนึ่งก็สองฝักอยู่ครับ NK กับฝักก็ถามว่าใหญ่บ่ ก็ใหญ่เติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถามว่าใหญ่บ่ มันก็เนี่ยครับ มันก็ใหญ่เติบอยู่ แต่ว่าอยากได้ใหญ่กว่านี้บ่ ก็อยากได้ใหญ่กว่านี้อยู่เนาะ <laughs> สองฝักอยู่ครับ บางต้นก็สอง บางต้นก็เดียว บางต้นก็สองก็จริง แต่ว่าสองก็น้อยจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ต้นนี้ก็สองอยู่ แต่ว่าอันสองน้อย ก็หลายๆคนก็หลายๆความคิดเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็บอกว่า โอ้ย ห่างละดี ฝักใหญ่ ว่าซั่นว่า บางคนบอกว่า โอ้ย คันห่างมันบ่ได้เนื้อ ปลูกถี่ๆโลด ซั่นจ้างรถเกี่ยวมันจั่งได้เนื้อ มันจั่งคุ้ม เพิ่นว่า ก็นานาจิตตังล่ะครับพี่น้อง ลุงจงก็เว้าพื้นก็หลายต้นมันก็ดี หลายต้นแล้วก็หลายฝัก แล้วก็ฝักใหญ่ๆมันก็ดีแล้วเนาะ แต่ว่ามันแต่งบ่ได้พี่น้อง ก็งามอยู่ดอก ประมาณนึง ว่าพื้นหมองมันงามเนาะ ว่าหมองมันงาม เฮาก็จะไปเบิ่งหมองมันขี้ไล่ คันเบิ่งหมองขี้ไล่แล้วมันสิหดหู่ เอามาเบิ่งหมองมันงามๆเอาพี่น้อง 80 มื้อ อีกเดือนเดียว ลุงจงอดใจรออีกเดือนเดียวก็รู้ผลแล้วว่าเป็นจังได กันได้มันคือจังเฮาแต่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ คันมันได้จังซี่เหมือนเนาะ ต้นใหญ่ๆ ฝักใหญ่ๆจังซี่เนาะ สองฝักทุกต้น ฝักใหญ่ๆทุกต้นจังซี่ก็โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันฝันงามแต่เลาะหน้าถนน บัดนี้มองกลางๆพุ้นเลยไปพุ้น มันก็สิต่ำลง บางต้นบ่ทันได้มีฮอดฝักอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะ เบิ่งหมองมันงามเอา เดี๋ยวลุงจงไปขึ้นถ่ายมุมสูงว่าเป็นลักษณะจังไดเนาะ ลักษณะมุมสูงก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่หน่อยนึงพี่น้อง มันก็เลยเป็นบ่แจ่มปานใดเนาะ ครึ้มๆครับ ก็เลยเป็นจังซี่ละ ได้ภาพส่ำนี้เนาะพี่น้อง ว่าลุงจงก็บ่มีอุปกรณ์ถ่ายมุมสูงเนาะ <laughs> อาศัยปีนหลังคารถพี่น้อง กะภาพรวมก็ดูดีแน่อยู่ดอกครับ ก็เอาไว้อีกเดือนหนึ่ง อีกเดือนหนึ่งก็สิรู้แล้วว่าลุงจงสิได้ผลผลิตส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังมาตามลุงจงกับป้าเสริมอีกเทื่อนึง ลุงจงกับป้าเสริมสิอัปเดตให้เบิ่งว่า มื้อเกี่ยวผลผลิตสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด ขาดทุนหรือได้กำไรเนาะ เพราะว่าฝักน้อยฝักที่สองมันก็น้อย มันบ่ใหญ่ขึ้นนะพี่น้องเนาะ ก็เอาไว้ติดตามพุ้นละ ช่วงเกี่ยว เดือนหน้าประมาณวันที่ 10 กว่าๆของเดือนตุลาพุ้นละ ลุงจงอาจจะได้หารถเกี่ยวแล้วหามื้อหาเว็นเนาะพี่น้องเนาะ หารถเกี่ยวพุ้นละวันที่ 10 กว่าๆพุ้นละ 10 ปลายๆพุ้นละ วันที่ 15 16 17 18 ไปพุ้นละเนาะพี่น้อง มันอายุมันสิครบอยู่ประมาณนั้น จังมาติดตามอีกเทื่อนึงเนาะ ลุงจงกับป้าเสริมสิขาดทุนหรือสิได้กำไรก็ได้ <laughs> ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้ลุงจงกับป้าเสริมนำเด้อพี่น้องเอ้ย หาเงินก็หายากยาก หาเกษตรก็หายากยาก หาที่อยู่ก็หายากพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แน่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ